วิธีการถอดชุดเกียร์จักรยานง่ายๆนะครับ โดยใช้เครื่องมือที่ทุกท่านน่าจะมีอยู่ที่บ้าน ผมก็เอาออก มาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็เคยเอาออกตัวนี้และเหมือนกันที่ทำจักรยานติดเครื่องไป ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับโกยุทธ ดี ไอ วาย นะครับ ไม่ใช่ช่างแต่อยากทำคลิปนี้ผมก็จะมาถอด เจ้าตัวเกียร์จักรยานตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งคลิปก่อนผมก็เคยลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนั้นเป็นแค่การบอกนะครับ ซึ่งไม่ได้ทำให้ดูแต่คลิปนี้ผมจะทำให้ดูนะครับ ซึ่งเครื่องมือที่เราต้องใช้ก็คือบล็อกหัวเทียนนะครับ อ่า ตัวนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านต้องมีแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าท่านมีรถมอเตอร์ไซค์มันก็แถมมาอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ที่สองก็คือค้อนนะครับ อุปกรณ์ที่สามก็คือจะเป็นไขควงนะครับ หรือว่า เหล็ก อะไรก็ได้นะครับ ที่ใส่เข้าไปในรูบล็อกหัวเทียนแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวตัวประแจตัวทีแบบนี้ก็ได้นะครับใช้งานง่ายเลย วิธีการนะครับ วิธีแรกก็ถอดล้อจักรยานออกมาจากจักรยานก่อนนะครับ ก็จะถอดยางหรือไม่ถอดยางก็ได้นะครับ แล้วก็ถอดเจ้าน็อตสองตัวนี้ออกถอดเลย จากนั้นนะครับก็นำบล็อกหัวเทียนนะครับ มาใส่เข้าตรงนี้เลยนะครับ ที่จริงการตอก การใช้ ไขควงหรือว่าที่แหลมๆนะครับ มาตอกตรงนี้นะครับ อาจจะตอกได้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันมันไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันแข็งเวลาเรายิ่งปั่นยิ่งใช้งานไปนานๆนะครับ มันก็จะยิ่งทำให้แน่นขึ้นแข็งขึ้น อาจจะมีสนิมบ้าง หรือว่าจะเป็นระยะเวลานานๆ มันก็จะแข็งและออกยากนะครับ ส่วนวิธีการนะครับก็คือใช้บล็อกหัวเทียนนะครับอ่า ฝั่งนี้เลยฝั่งเล็กนะครับ ที่มีตัว พี ใส่เข้าไปนะครับ อ่าตอนใส่นะครับ มันอาจจะใส่ไม่ค่อยได้นะครับ เราก็ตอกนะครับ อ่าโดยใช้ค้อนตอกไปเลย ก็ตอกสัก สามสี่ ครั้งนะครับ สังเกตนะครับตรงนี้ จะเป็นรอยขูดอของเหล็กเลยนะครับเห็นไหม เพราะว่ามันคับนะครับ มันคับมันแน่นนะครับ การคับแน่นมันก็จะเป็นข้อดีนะครับ ส่วนวิธีการนะครับก็เดี๋ยวผมจะถอยให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นเท้าก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ใช้เท้าเหยียบนะครับ ผมจะขอถอดรองเท้าออกใช้เท้าเหยียบนะครับ ก็นำไขควงหรือว่าเหล็กนะครับ อะไรก็ได้ มาใส่เข้าที่รูหัวเทียนนะครับ โดยการ ตอกหมุนนะครับ จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับจำไว้นะครับ ทวนเข็มนาฬิกาก็คือเหมือนกับการถอด น็อตทั่วไปเลย เราเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ช่วยง้างมันนิดนึง ก็ใช้มือใช้มือบริเวณตรงนี้นะครับ ง้างไปนะครับ ง้างไป แล้วก็ ใช้ค้อนนะครับ ตอก ปั๊บ มันก็จะออกนะครับ ส่วน บล็อกหัวเทียนนะครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วจะเอาออกยังไงนะครับ อ่าตอนเราตอกมันตอกแข็งและก็แน่น เดี๋ยววิธีการเอาออกนะครับ วิธีการเอาบล็อกหัวเทียนที่เราตอกยัดเข้าไปเมื่อกี้ออกก็คือใช้บล็อกหัวเทียนอีกตัวหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปที่ ด้านตรงตรงข้ามอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ค้อนตอกเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอกไม่ต้องไม่ต้องแรงนะครับ อ่า มันก็จะ ออกเลยนะครับเห็นไหม จุดสำคัญนะครับที่ทำให้มันออกก็คือบล็อกหัวเทียน ที่มันคับ ที่มันแน่น กับตัวนี้นะครับ อ่า อ่านี่นะครับเพื่อนๆก็ผมก็เอาออก มาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็เคยเอาออกตัวนี้และเหมือนกันที่ทำจักรยานติดเครื่องไปแล้วก็มาออกตัวนี้นะครับ ก็โอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางกับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับก็สำหรับท่านที่ไม่เคยถอดนะครับที่ไม่เคยทำนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับเพราะครั้งแรกที่ผมทำก็ยากมากนะครับกว่าจะหาวิธีได้นะครับบล็อกหัวเทียน สามสี่ ตัวทั้งน็อตทั้งอะไร ผม ทำหมดนะครับแต่ว่ายังไม่มีตัวไหนออกได้นอกจาก มาเจอบล็อกหัวเทียนนี่แหละครับก็โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับโกยุทธ ดี ไอ วาย ด้วยนะครับ มีอะไรสงสัยนะครับสอบถามก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ